จังหวัดกระบี่ เป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ทางฝั่งทะเลอันดามัน เรามีประชากรเพียงแค่ 400,000 กว่าคน การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่นั้นเราเริ่มต้นมาปี 2528 มีแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามมีผืนป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ มีเกาะถึง 154 เกาะมีฝั่งทะเลยาวถึง 160 กิโลเมตร ทุกส่วนตรงนี้ถือว่าเป็นการ สร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนนั้นต้องมากระบี่ แต่ท่านทราบไหมครับว่า เมืองกระบี่นั้นเนี่ย นอกจากธรรมชาติที่เรามีอยู่แล้ว เรามีทั้งศิลปะวัฒนธรรมมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว ตามเพิงผาตามถ้ำต่างๆเรามีถิ่นที่อยู่ของมนุษย์โบราณ และเรามีภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ นั่นบ่งบอกถึงกระบี่นั้นเป็นเมืองศิลปะมาตั้งแต่ครั้งก่อนประวัติศาสตร์แล้ว นอกจากในส่วนนั้น เราก็ยังมีซากดึกดำบรรพ์มากมายจากการที่เราไปขุดเอาลิกไนต์ขึ้นมาใช้ พบ ซากฟอสซิลต่างๆของสัตว์ดึกดำบรรพ์มากมาย หนึ่งในที่นั้นที่เรารู้จักกันดีก็คือกรามของลิง เรียกว่าลิงสยามที่มีอายุถึง 35 ล้านปี มนุษย์คนแรกของโลกเกิดที่แอฟริกาจากลิงชนิดเดียวกันเขาบอกว่า ลิงแอฟริกานั้นอายุเพียงแค่ 33 ล้านปีเพราะนั้นลิงของเรานั้นเก่าแก่กว่าลิงของแอฟริกาเพราะฉะนั้นมนุษย์คนแรกของโลกเกิดขึ้นที่นี่ เพราะฉะนั้นศิลปะที่เรามีอยู่นั้นตามถ้ำต่างๆนั้นก็ถือว่าเป็นเครื่องบ่งบอกว่า กระบี่คือเมืองศิลปะ นอกจากแล้วเรามีอารยธรรมโบราณลูกปัดคลองท่อม ซึ่งมีการผลิตลูกปัดนั้นไปขายต่างประเทศ อายุถึงเกือบ 2,000 ปีเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ กระบี่เราเนี่ย นอกจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้ว ในเมืองต้องสร้างแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่ก็คือการสร้างศิลปะ ให้มีการจัดวางตามที่ต่างๆให้เหมาะสมลงตัวเพื่อให้คนมาเยือน ท่านทราบไหมครับว่าณวันนี้นั้นเนี่ยจังหวัดกระบี่ที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. 2415 เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม จากวันนั้นถึงวันนี้ครับเป็นเวลาถึง 149 ปีซึ่งปรากฏหลักฐานที่เราเขียนไว้บนแผ่นหินตรงนี้ครับ 149 ปีเพราะฉะนั้นวันนี้ กระบี่นั้นเราบอกว่านอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้ว เราก็ยังมีในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะวันนี้ผมมายืนอยู่ที่ประติมากรรมเสียงเพลงแห่งอันดามัน หรือว่า ไม้มหาด นกอินทรี ประติมากรรมชิ้นนี้นั้นเราสร้างขึ้นมาโดยมีศิลปินสองท่าน ท่านที่หนึ่งนั้นเป็นศิลปินสองทวีป คือดร.กมลทัศนานจลี ท่านได้สร้างในส่วนของนกอินทรีเพราะฉะนั้นตัวนกอินทรีทั้งหมดนั้น ก็เป็นของท่านอาจารย์กมลทัศนานจลี สำหรับไม้มหาดนั้นเป็นประติมากรรมที่มีการสร้างโดยมิสเตอร์มูไกจากประเทศญี่ปุ่นก็มีการเจาะเป็นโพรงนะครับซึ่งมีความงดงาม จากเหตุการณ์ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ที่มีการตัดต้นไม้คือไม้มหาดนั้น ที่คุณสุวรรณมุขระได้มอบให้กับเทศบาลเมืองกระบี่มาเพื่อสร้างประติมากรรมนั้น ช่วงเวลานั้น 3 เดือนครับที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ไปในทางลบ ว่าเป็นการทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างๆแต่ว่า ช่วงวิกฤตตรงนั้นแหละครับก็ถือเป็นโอกาสเพราะช่วงเวลา 3 เดือนตรงนั้นเนี่ยเขาพูดถึงกระบี่ทุกวัน นั้นการโฆษณาประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่นั้น 3 เดือนโดยเราไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเลย เมื่อในส่วนของประติมากรรมชิ้นนี้นั้นถือว่าเป็นประติมากรรมที่มีความงดงาม แล้วก็เป็นเครื่องนะบ่งบอกถึงในเรื่องของการผสมผสานอย่างลงตัว ก็บอกว่าเสียงเพลงอันดามันนั้นหมายถึงอะไร หมายความว่า คนที่มาอยู่ก่อนเราที่นี่ เป็นคนที่เรียกว่าอูลักละโวยเป็นคนกลุ่มเล็กๆครับที่ล่องเรือมาจากทั้งมาเลเซียมาต่างๆขึ้นมาอยู่ที่นี่ อูลักละโวยนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่มีภาษาเขียน เขาไม่มีศาสนา แต่เขานับถือโต๊ะบุหรงคือนับถือนก เพราะเวลาเขาออกทะเลนั้นเนี่ย เวลาจะกลับเข้ามาฝั่งนั้นอาศัยนกเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นไม่มีเข็มทิศ แต่เขาดูนกถ้านกกลับไปทางไหนก็คือมันกลับขึ้นมาฝั่ง เพราะฉะนั้นคนอุลักละโวยนั้นเนี่ยนะครับ เขาเมื่อไม่มีภาษาเขียนเขามีภาษาพูด แต่การจะเล่าเรื่องนั้นเนี่ย ถ้าเล่าเป็นเรื่องราวต่างๆเหมือนเราเคยเรียนลูกเสือชาวบ้านลูกเสือใช่ไหมครับ กระซิบคนที่หนึ่งคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอกลับมาอีกทีนึงเรื่องมันเพี้ยนแหละ แต่ว่าเขามีกุศโลบายเขามีสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของศิลปะทางดนตรี รองแง่งเพราะฉะนั้นเขาเล่าเรื่องผ่านเพลงของรองแง่ง มันสิ่งต่างที่มันถ่ายทอดมาในครั้งโบราณเนี่ยนะครับมาถึงปัจจุบันนั้นไม่เคยเพี้ยนเลย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นั้นการเล่าเรื่องตรงนี้เป็นการเล่าเรื่องโดยใช้บทเพลงของเสียงเพลงรองแงงเรียกว่าเสียงเพลงแห่งอันดามันบอกเล่าเรื่อง เพราะฉะนั้นในส่วนของประติมากรรมชิ้นนี้ครับ ท่านตามมาและผมจะเล่าให้ฟังว่า มันหมายถึงอะไรบ้าง สำหรับประติมากรรมชิ้นที่เราเห็นเนี่ยครับ ไอ้ตัวไม้ เราเปรียบเสมือนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อ มีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยนะครับ ต้นไม้ที่เอามาแกะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเขาแกะเป็นโพรงซึ่งหมายถึงหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือกระบี่เราเนี่ยมีภูเขาหินปูนจะมีโพรงถ้ำ จะมีเป็นช่องเป็นหลืบต่างๆแล้วก็จะมีลูกปัดนะครับซึ่งรูปทรงต่างๆนี่ก็ลักษณะอย่างนี้ และเมื่อเรามองลอดช่องนี้ไป ก็จะเห็นธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจะเห็นผืนป่าชายเลนจะเห็นวิถีชุมชนจะเห็นเรือประมงชาวบ้านที่มาหาปลานะครับต่างๆนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นั้นก็ถือว่ามันเป็น ความสำคัญที่คุณมูไกนั้นได้ให้ความสำคัญไว้กับกระบี่เพราะฉะนั้นไม้ตัวนี้ จะเป็นไม้มหาดที่มาจากต้นไม้ต้นเดียวกัน รวมความยาวทั้งหมด 25 เมตร ไม้มหาดนั้น ที่ต้นโตขนาดที่เราเห็นเนี่ยครับ มันจะมีกระพี้ แล้วก็มีแก่นเกือบเต็มทั้งต้น เพราะฉะนั้นธรรมชาติตรงนี้นั้น เราจะเห็นได้ว่า เวลาผ่านมา มันเริ่มผุที่ผิวและสุดท้ายแล้วเมื่อผิวผุกร่อนไปหมดแล้ว ก็จะเหลือแก่น ถ้าเปรียบเสมือนคน คนนั้นเนี่ยนะครับบางคน มีแต่แก่น บางคน มีแต่กระพี้ บางคนมีกระพี้นิดหน่อยมีแก่นเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองครับมันก็เปรียบเทียบกับคนได้เพราะฉะนั้นวันนี้ สัจธรรม เรื่องราวของธรรมชาตินั้น ก็เป็นเรื่องราวที่สามารถที่จะมาสอนคนได้เช่นเดียวกันท่านจะเป็นแก่นหรือจะเป็นกระพี้ นั่นก็อยู่ที่ตัวท่านที่ต้องถือปฏิบัติครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงเพลงอันดามัน ซึ่งเป็นเตเลต เป็นการออกแบบนะครับทั้งหมดนี้โดยดร.กมลทัพชาญชลี ตรงข้างนอกครับที่เป็นเตเลต ท่านจะเห็นเป็นรูปร่างต่างนี่คือไวโอลิน คือดนตรีที่ประกอบเข้า เป็นดนตรีของรองแงง จะเห็นลำมนาครับ แล้วก็ จะเห็นในอีกส่วนหนึ่งก็คือทางด้านของ โมงนะครับ เนี่ยก็คือแบ่งรวมภาพเป็น เพลงของอันดามันก็คือเพลงของแงงแต่ถ้ามองไปข้างในถ้าเรามองทะลุไปครับ เขาจะพูดถึงในเรื่องของพระเสวตเดชพาหนกระบี่นี้ แต่ครั้งโบราณกาลมาแล้วก็ประกอบด้วยช้างที่มีช้างมากสุดของประเทศ นอกจากช้างแล้วจะเห็นกำเนิดของมนุษย์ ที่เกิดขึ้นมาจากลิงสยามตัวนั้นวิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์ในยุคปัจจุบัน นี่เรามาดูอย่างนี้ครับว่า เมื่อตรงนี้ จะเป็นเสียงเพลงอันดามัน ข้างบนก็จะเป็นนกอินทรี นกอินทรี ตรงนี้จะเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิต นกอินทรีก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่เขาขนานน้ำคือนกออก นกอินทรีนั้นมีความสำคัญมาก นกอินทรีนั้น มีความอดทน ในช่วงของที่เขาอยู่เป็นคู่ๆนะครับ เวลาเขาจะวางไข่จะบินไปสู่ที่สูง แล้วไปหา ก้อนหินมาวาง ชั้นแรกชั้นสองเอาไม้ที่เป็นหนามมาวาง ชั้นสามเอากิ่งไม้มาวางชั้นสี่เอาใบไม้มาวางชั้นที่ห้าขนไปวาง แล้วก็วางไข่ เมื่อวางไข่แล้วเนี่ยก็ฟัก ไข่ จน นกนั้นออกมาเป็นตัว เมื่อออกเป็นตัวแล้วแต่ละตัวนั้นก็ไปหาอาหารมาเลี้ยงจนทั้งว่านกนั้น เริ่มโตขึ้นก็จะจิกขนที่มีอยู่ออกไปหมด ก็จะเหลือไป ใบไม้ที่อ่อนนุ่มพอสมควร หลังจากนั้นมาก็เอาใบไม้ออกไป ก็เหลือไม้กิ่งไม้ที่เป็นแข็งๆแล้ว พอถัดมาอีกก็เอากิ่งไม้ออกไปก็เหลือแต่หนาม จิกเอาหนามทิ้งก็เหลือแต่ก้อนหินมัน การฝึกอย่างนี้ ให้นกนั้นแข็งแกร่งมันตรงนี้เองครับเมื่อนกโตขึ้นก็บินออกจากรังพ่อแม่ก็จะพาไป เวลาพาไปแล้วครับ ไปฝึกบินนะก็ให้นกนั้น อยู่ข้างหลังนะบินไปนะครับ ฝึกไปทีละตัวทีละตัว แต่เมื่อเห็นแล้วโลกกว้างแล้วครับถึงเวลา นกอินทรีก็จะปล่อยให้ลูกนั้นตกมาจากข้างหลัง นกนั้นก็จะ ไม่สามารถที่บินได้เพราะยังไม่แข็งแรงแต่ว่าไม่ถึงพื้น แม่นกพ่อนกก็จะมาโฉบนะครับพาขึ้นไป ฝึกจนกระทั่งนกนั้นสามารถหากินเองได้แล้วถึงปล่อยให้ไปอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็แยกนะครับจากพ่อแม่ไป เพราะในส่วนตรงนี้เองครับนกอินทรีนั้นเนี่ยนะครับ มีความสำคัญ ที่ตาของนกอินทรีนั้นเนี่ยที่เราเห็น สองข้างครับ ก็คือจะเป็นลูกนิมิต นะฮะ ตาของนกอินทรีนี้หมายถึงใครหมายถึงบุคคลสำคัญ เช่นพระมหากษัตริย์ เช่นมหาราชต่างๆเช่นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะหรือผู้นำประเทศนะครับซึ่งมีจำนวนไม่มากเลยน้อย แต่พอลงไปข้างล่าง เราก็จะเห็นกลุ่มของ ลูกนิมิต ซึ่งอยู่จำนวนมาก นี่คือคนทั่วไปเราเนี่ยครับก็คือตรงนี้ แล้วถัดออกไปก็จะมีอีกลูกหนึ่งนะครับที่อยู่ริมน้ำ ที่เรามองเห็นอยู่ อีกลูกหนึ่งมองไม่เห็น นี่คือนักยันถวันบอกว่าบัวสี่เหล่านะครับเอาไว้ตรงนี้ เพื่อเปรียบเทียบให้คนเห็น วันตรงนี้เองครับนอกจากในส่วนของอินทรีเราเห็นแล้ว ก็จะมีนกอินทรีที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลัง ซึ่งตรงนี้เองครับ บอกว่า เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย คุณต้องมากระบี่ได้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ถ้ามากระบี่แล้วไม่มาถ่ายรูปที่ปูดำ คุณมาไม่ถึงกระบี่เพราะฉะนั้นคนก็จะมาเช็คอินกันที่บริเวณปูดำแต่ที่นี่ครับ ถ้ามาที่นี่แล้ว เราจะเห็นนะครับว่า นกอินทรีนั้นเนี่ยมันมีสองชีวิต ในชีวิตแรกเนี่ย40 ปี แต่ถ้านกอินทรีนั้นมาอยู่ถึง4 ปีแล้ว ทั้งเล็บ ทั้งจะงอยปากนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จับ นกได้กินไม่ได้ เพราะนกอินทรีเนี่ยถ้าอยู่ต่อไปเฉยๆ ก็อยู่ไม่นานแล้วครับ แต่นกอินทรีนั้นไม่ยอมแพ้ครับ เขาก็จะบินที่สูงเลยครับบินไปสู่ที่สูงเพื่อไปหลบ ในสิ่งที่เป็นอันตราย ก็ไปจิกนะ เอาขนออก เอาเล็บไปข่วนให้มันหลุดออก แล้วก็จะงอยปากก็ไปเคาะกับหินนะให้หลุดออก และเมื่ออยู่ตรงนั้นแล้วนะครับนกอีกตัวหนึ่งก็จะเฝ้าระวัง ไม่ให้นกตัวนี้ครับ ตกอันตรายอันที่หนึ่ง สองไปหาอาหารมาให้ ทุกวันไปหาอาหารมาให้จนกระทั่งนกตัวนี้ขนออกเต็ม จะงอยปากก็งอกขึ้นมาใหม่เล็บ นะก็งอกขึ้นใหม่กลายเป็นนกอินทรีหนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บินออกไปจะมีอีกชีวิตหนึ่งก็คือชีวิตที่สองก็คืออีก30 ปีมันเช่นเดียวกันครับ เรามาที่นี่ถ้าท่านอยากจะมีสองชีวิตเหมือนนกอินทรีท่านลอดตรงนี้เลยครับ ถือว่าถ้ารอดตรงนี้แล้วเนี่ยท่านจะมีชีวิตสองชีวิตเหมือนนกอินทรี แต่ว่าคนเรานั้นคงไม่มีสองชีวิตเลยครับ แต่สอนให้เรานั้นได้รู้ ในเรื่องของ ชีวิต ธรรมชาติของนกอินทรีเขามีความอดทน เขามีความ กล้าหาญ แล้วก็เป็นนกที่สันโดษ คนกระบี่ต้องมี สิ่งนี้ ประจำกายของเราที่มีคำขวัญที่ว่า บินให้สูงมองให้ไกลไปให้ถึงและนอกจากนั้นแล้วครับ ประติมากรรมสองชิ้นนี้ครับผสมผสานกันบอกว่ามีไม้มีนก ไม่มีไม้ไม่มีนก ไม้เปรียบเสมือน ทางด้านของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นกอินทรีนั้นเปรียบเสมือนสิ่งมีชีวิตศิลปะวัฒนธรรม ถ้าหากว่าธรรมชาติสิ่งแวดล้อมถูกทำลายไปแล้ว ศิลปะสิ่งมีชีวิตวัฒนธรรมนั้นก็อยู่ไม่ได้ ก็สอนให้คนบอกว่าต้องรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมต้องดูแลให้ดีเพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งสำหรับมนุษยชาติของเราครับ ประติมากรรมเสียงเพลงอันดามัน ที่สวยงามอยู่ คู่กับหน้าเมืองกระบี่ มีฉากหลังที่สวยงามก็คือเขาขนำน้ำเทือกเขาพนมเบญจา วันนี้ต้องขอบคุณคุณชวนภูเก้าล้วนและครอบครัวภูเก้าล้วน ที่ได้ จัดสร้าง อุทิศเงินทั้งหมด สร้างประติมากรรมไม้มหาดเป็นเงิน 2,500,000 บาท ขอบคุณ ท่านอาจารย์กมลทัศนัญชลี ศิลปินสองทวีป ที่ได้มาสร้าง ออกแบบงานชิ้นนี้ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ในปี 2540 ขอบคุณ มิสเตอร์คัตสึมิ มูไก ที่ได้มาแกะ ไม้มหาด ให้มีความสวยงามอย่างนี้ ขอบคุณคุณสุวรรณมุคุระ ที่ได้มอบไม้มหาดที่อยู่ในที่เอกสารสิทธิ์ของเขาให้มาทำที่นี่ วันนี้ เมืองกระบี่อายุครบ 149 ปี จากวันนั้นถึงวันนี้ จากปี 143 ปีของกระบี่ วันนี้ผ่านมา 6 ปี ไม้มหาดประติมากรรมเสียงเพลงมานั้น ก็ยังอยู่เด่น เป็นสง่าให้กับเมืองกระบี่คู่กับเมืองกระบี่ตลอดไปครับ